สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธมนวันเจริญเดชค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมารับชมภาพบรรยากาศการแข่งขันทักษะระดับจังหวัดค่ะ โดยวิทยาลัยของเรานะคะ เป็นเจ้าภาพการแข่งขันทักษะงานไฟฟ้าแล้วก็เครื่องยนต์ค่ะ เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ ณตอนนี้นะคะเราอยู่ในสนามสอบภาคทฤษฎีค่ะ ของสาขาช่างยนต์เดี๋ยวเรามาให้คุณครูพิมพ์อธิบายกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง
ครับ สวัสดีนะครับก็ในส่วนของสาขาวิชาช่างยนต์นะครับปีนี้นะครับใช้เกณฑ์การแข่งขันเกณฑ์ใหม่นะครับก็จะแบ่งเป็นระดับปวชและระดับปวสนะครับทักษะในระดับปวชนะครับเรียกว่าทักษะงานช่างยนต์นะครับส่วนทักษะปวสนะครับเป็นทักษะเทคโนโลยีเครื่องกลและยานยนต์นะครับก็วันนี้นะครับมีผู้เข้าแข่งขันนะครับทั้งหมด แปดทีมนะแบ่งเป็นระดับปวชสี่ทีมระดับปวสสี่ทีมนะครับโดยช่วงเช้านะครับเราจะเป็นภาคทฤษฎีนะครับก็จะเริ่มสอบณเวลานี้นะครับไป ประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับส่วน ภาคปฏิบัตินะครับเราจะเริ่มกันในช่วงบ่ายโมงตรงนะครับก็จะใช้เวลาร่วมๆสองชั่วโมงนะครับในการแข่งขันนะครับ เราเข้าไปดู ห้องสอบภาคทฤษฎีกันนะครับ
ณตอนนี้นะคะเราก็อยู่สถานที่การแข่งขันงานช่างไฟฟ้าค่ะ เดี๋ยวจะให้ลองคิวนะคะ ช่วยอธิบายว่าเราแข่งขันทักษะอะไรบ้างของช่างไฟฟ้าค่ะ
ครับก่อนอื่นก็สวัสดีนะครับก็วันนี้นะครับเป็นการจัดการแข่งขันนะครับแข่งขันทักษะวิชาชีพนะครับของสอจเพชรบุรีนะครับในส่วนของวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรีนะครับก็ เป็นเจ้าภาพในส่วนของช่างไฟฟ้านะครับแล้วก็ช่างยนต์นะครับในฐานของช่างไฟฟ้าเองก็จะมีการติดตั้งไฟฟ้าและควบคุมไฟฟ้าแล้วก็การติดตั้งเครื่องปรับอากาศก็ขอเชิญรับชมได้ครับ
เราได้รับชมภาพบรรยากาศการแข่งขันทักษะแล้วก็วิธีเปิดงานแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ